มาเนี่ยเราจะใช้กับสิ่งที่ไม่มีสติปัญญาใช่ไหมครับแต่ทีนี้มาถึงเรื่องของ พอเราใช้มันเนี่ยมัน มันฮาซาคือแสดงว่าเราจะถามถึงสิ่งที่มีสติปัญญานะครับ มันฮาซาวะมันซาลิกะ นี่คือใครนะครับ อยู่ใกล้ใช่ไหมครับ มันฮาซานี่คือใครวะมันซาลิกะ และนั่นคือใคร Who is this? Who is that? ฮาซามุดัริซุน ฮาซามุดัริซุนนะครับอยู่ใกล้นะครับฮาซามุดัริซุน วะซาลิกะอิมามุนวะซาลิกะอิมามุน นะครับ และนั่นคืออิหม่ามนะครับและนั่นคืออิหม่าม มาซาลิกะ มาซาลิกะนี่คือสิ่งที่ไม่มีสติปัญญานะครับ มา ถามถึงสิ่งที่ไม่มีสติปัญญาและก็สิ่งที่มันอยู่ไกลออกไปนะครับ เราก็จะใช้ ซาลิกะนะครับ ซาลิกะ ฮะจรุน ซาลิกะฮะจรุนนะครับนั่นคือก้อนหินนะครับ a big rock นั่นคือก้อนหินนะครับ ถัดมาครับฮาซาซุกกะรุน นี่คือ น้ำตาลนะครับนี่คือน้ำตาล วะซาลิกะละบะนุนฮาซา ซุกกะรุนนี่คือน้ำตาล วะซาลิกะ ละบะนุนนะครับและนั่นคือนม นะครับ milk ซุกกะรุนเนี่ยนะครับ ก็คือว่าถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยคือ เขียนแบบนี้นะครับ เขียนแบบนี้นะครับ นี้ในภาษาอังกฤษเนี่ย SUGAR นะครับ ปกติ เราจะอ่านว่าอะไรครับซูก้าซูก้าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าตามหลัก การอ่านออกเสียงตามหลัก phonetic นะครับนี่คือเป็น phonetic symbol นะครับซึ่ง phonetic symbol เนี่ยมันจะ เหมือนกับว่าเป็นคำอ่านของภาษาอังกฤษนะครับหากว่าเราไปเปิดดูใน dictionary อังกฤษอังกฤษนะครับอย่างเช่นของ Oxford หรือว่า Longman อะไรต่างๆก็จะมีตัวนี้อยู่ด้านหลังนะครับของทุกคำนะครับใน dictionary ตัวนี้เขาเรียกว่า phonetic symbol นะครับซึ่งมันจะบอกเราว่าคำคำนี้มันอ่านยังไงนะครับเพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ย ตัวเขียนนะครับ คำที่เขียนออกมาคำที่อ่านเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือจะ ต่างกันนะครับ บางครั้งเนี่ยจะต่างกัน ดังนั้นเนี่ย ตัว phonetic symbol เนี่ยจะบอกให้เรารู้นะครับว่า มันเนี่ยออกเสียงยังไง นะครับ ออกเสียงยังไงนะครับ อย่างเช่น คำนี้นะครับ ออกเป็น sugar sugar นะครับ คือ stress ที่พยางค์แรกนะครับ นี่คือเสียง sh นะครับ ไม่ใช่เสียง s นะครับ อันนี้คือ sugar sugar stress ที่พยางค์แรกนะครับ
พี่น้องท่านใดสนใจสั่งซื้อหนังสือภาษาอาหรับมาดีนะห์ราคาเล่มละ 200 บาท สามารถติดต่อทางเพจภาษาอาหรับหนังสือมาดีนะห์ได้เลยครับ